สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ฟาดเจ็บ จำได้ไหม วันที่คุณและเมียคุณ บอล เชิญยิ้มฟาดโชครถแห่ตอกกลับ หวังผลประโยชน์ บอล เชิญยิ้มฟาดเจ็บหลังโชครถแห่ประกาศแยกทางขอยุติบทบาทงานคู่อีกกว่า ห้าสิบ คิว ตอกกลับหวังผลประโยชน์ ถามจำได้ไหมวันนั้นใครช่วยคุณ จากกรณีกระแสดราม่าร้อนระหว่างดาราตลกบอล เชิญยิ้มกับโชครถแห่ นักร้องหนุ่มหลังทั้งคู่รับงานร้องเพลงร่วมกัน จนกระทั่งบอล เชิญยิ้มออกมาแถลงปัญหาเรื่องที่เกิดขึ้นบนเวทีระหว่างร้องเพลง ต่อมาช่วงกลางดึกวันที่ สอง สิงหาคมที่ผ่านมาโชครถแห่ออกมาโพสต์คลิปขอแจ้งยุติบทบาทงานคู่กับบอล เชิญยิ้มกว่า ห้าสิบ คิว ระบุได้รับแรงกดดันทางสังคมและการแสดงบนเวทีไม่สามารถแสดงต่อได้ ส่วนงานเดี่ยวที่รับไว้จะทำอย่างเต็มที่นั้น ล่าสุดเรื่องนี้วันที่ สอง สิงหาคม หกห้า ตลกเสียงดีบอล เชิญยิ้ม โพสต์เฟซบุ๊กหลังโชครถแห่ประกาศเทคิวที่เหลืออยู่ว่า วันที่คุณและเมียคุณขอซื้อเพลงคืนมาจากไทยรถแห่ ใครช่วยคุณ ไม่ใช่พี่ดอนหรอ ที่คุณปรึกษาหรอ ที่เขายื่นมือมาช่วยคุณ คุณทำเพลงเสร็จ คุณมาขอให้พี่ดอนช่วยทำ เอ็ม วี ไม่มีช่องทางลงโปรโมท ผมไม่ขอพูดแล้วกัน ที่ลงอยู่ในช่องทางที่คุณขอเขาให้เราช่วยใช่ไหม ลงในช่องของ Joker Family แล้วยังมากล่าวหาว่าพวกเราหวังผลประโยชน์ ความน่ารักที่เคยเอ็นดูมันหายไปไหนหมด ผมมาทำตรงนี้ตั้งใจสร้างความสนุกและความสุขให้กับแฟนๆ แต่ตอนนี้คุณทำให้แฟนๆหมดสนุก ขอบคุณ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ